บายดีเอฟซีน้อยที่เคได้ของฝากมาเตวียงจันเนาะให้น้องสาวคนงามเคให้ว่าเมนอย่างมาลุ้นน้ากันคงฝากจากตั้งแขวงเพลงกําแพงนครเวียงจันเมนอย่างเนาะอันนี้โซมจุ๊บสามจุ๊บแค่นี้เนาะคงต้อนเดอของต้อนจ้ากําแพงนครเวียงจันพี่ๆน้องๆว้าวเสื้อสูทว้าวสวยสวยสวยว้า ของแท้พี่น้องติกกาของประเทศเด้เนาะนี่เนะาะเดี๋ยวมางามแท้บาทเลยเอา้าวันนี้อันนี้ของของเอื้อวันนี้ของน้อยทีแค่ว้าวยกยขึ้นให้บ้างเน่งามอีหลีงามแพงงามว่างามพลึกพลั้มพูแโอ้นี่ก็งามแพงงามว่าคนออกมาก็มาหางามเสื้อบงงามที่ใสเสื้อบงงามที่ใส่อันนี้เม่นของฝากเนาะของฝากจาก เวียงจันขอคงเท้พี่น้องแกติงโอกให้เบิง้งาเห็นพี่สาวนงเห็นพี่สาวนงคนสวยนุ่งกันเลยอ่ามีคนมาเอาโบนพอ่นกระฟ้ามาให้ทรงโตเป็นเสื้อสูทงามอันนีงามเท้อันนั้นเป็นเสื้อของน้อยทีเคน้องสาวนุ่งให้เบิง้งงามเทคงเท้คงจริงโอ้ยดีใจดีใจโค้บใจหลายๆเนาะ พี่อามได้ของฝากจากเวียงจันทมามีส่งสูตรส่งสีงามหลายงามลายงามหลายพี่น้องไซส์ไซส์ไซส์เอ็มของข่อยเนาะอันนี้น้องสาวเป็นผู้เอามาให้เนาะเป็นผู้เอามาให้ลอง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  คือใจอยู่บอใจดีขอใจเด้อขอใจเด้อลองลองมึงนูลองมงนูโอ้งาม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 อ่านดพอดีบอว้าสวยพี่น้องพอดีบ่พอดีบอสวยสวยสวยคอนใจในลายเด้องามงมงามงามงามง มากอยู่บ่มากอยู่บ่มากขอบใจหลายๆเด้อน้องดาวน้องสาวค่ะมาให้น้อยอยู่ถึงห้องการแล้วถึงมือเลยเด้อขอบใจหลายๆมากแพงมากแพงโดยโดยงาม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 พอดีเลยพอดีเลยพอดีเลยอันนี้คนสวยที่เอามาให้นำมาให้เนาะขอบใจเด้อน้องเด้อที่นำของขวัญนี้มาให้ ามาแล้วสวยกด like, ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องปอง้งป่ายบายบาย